สวัสดีครับผมนะ สวัสดีเอ่อเพื่อนๆนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ผมช่างโต้งนะครับ วันนี้นะครับมีอันนี้มานะครับ แนะนำถือว่าเป็นการแนะนำแล้วกันนะครับ ก็ มันคือมันเป็นเป็นเรื่องแปลก ไม่ใช่เรื่องแปลกสิ เป็นเรื่องที่เราต้องตรวจเช็คนะครับ ก็คืออันเนี้ยเป็นลำโพง AIWA นะครับ อันนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมเนาะ ก็มีมาเป็นแบบนี้ มีมีมีน็อตมาถุงหนึ่ง แล้วก็มีแบตเตอรี่มาถุงหนึ่ง แต่ผมไม่เห็นใบ ปกติเขาจะมีเขียนใบแบบว่ารายการแบบอาการเสียอะไรอย่างนี้นะครับ แต่อันนี้ตัวนี้ไม่ไม่เห็นเขียนมาเนาะ โอเคนะครับ เบื้องต้นนะครับ น่าจะถ้าเดาจากคือทั้งหมดทั้งมวลที่ เอ่อที่ที่เราเห็นเนาะ ก็คือ เอ่อลูกค้าน่าจะซื้อแบตมาเปลี่ยนเองนะครับเนาะ นี่นะฮะ นี่แบตอีกก้อนหนึ่งอยู่ด้านในนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแบตเดิมนะ หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ น่าจะเป็นแบตเดิมเลยเพราะว่ามันยังอยู่ในแบบเนี่ยมันยังอยู่ในบล็อกอยู่เลย ยังแกะไม่ออกเลยนะครับ ซึ่ง อันนี้น่าจะเป็นก้อนใหม่หรือเปล่า หรือแพ็คเอง อันนี้เราไม่รู้ไงประเด็นนะนะ แต่ปัญหาที่ที่ผมเจอเลยคือ ที่ผมแว็บแรกเลยคือ ไม่ว่า เออ <laughs> ไม่ว่าลูกค้าจะซื้อแบตมา หรือว่า ประกอบเองหรืออะไรก็ช่างนะ แล้วแต่นะครับ อยู่ไม่ว่าจะมาจากที่ไหนเนี่ยนะฮะ คือ <laughs> ต้องดูขั้ว นะฮะ คืออย่าไปไว้ใจใครเลย ห้ามไว้ใจใครเลยนะครับ นะฮะ คือถ้าจะเป็นช่างนะฮะ เนี่ย อย่างเงี้ยไม่ได้เช็คนะ เนี่ยลูกค้าไม่ได้ ผมว่าลูกค้าใส่ไปแน่นอนเลย แล้วไม่ได้เช็ค แล้วก็คือผลที่ตามมาก็คือ มันกลับขั้วไง นะครับ ก็บอร์ดก็จะเปิดไม่ติดอะไรเงี้ย ก็จะช็อตดับไปเลยอะไรเงี้ยครับ นี่นะฮะ เป็นอันนี้คือผมเป็นเขาเรียกอะไร เป็นข้อควรระวังแล้วกันเนาะ ถือจะหาว่าสอนเนาะ ก็คือว่าเป็นแนะนำแล้วกันนะครับ เนี่ย อย่างเงี้ย เนี่ย คือเนี่ยดำ คือเนี่ยเราหันเราหันกิ๊บเนี่ยขึ้นนะครับ ฝั่งนี้เนาะ เราดูกิ๊บเป็นหลักเนาะ ปลั๊กเนาะ เอากิ๊บหันมาหาเราอย่างนี้นะฮะ แล้วดูนะฮะ เทียบนะฮะ คือ คือดำกับแดงเนี่ยมันสลับข้างกันเห็นเห็นเลยนะฮะ นี่นะฮะ ทีนี้ พอเราไปเสียบปุ๊บเนี่ย มันไฟมันก็จะเข้าไปผิดขั้วไง มันก็จะช็อตทันทีนะครับ มันแค่เสี้ยววินาทีนะ คือเสี้ยววินับเป็นเสี้ยววินะครับ เป็นเสี้ยววิเลย คือ เอ่อ ถึงคุณจะแบบเสียบไปแล้วแล้วก็ดึงออกอย่างไว ยังไงก็ไม่ทันนะครับ ถ้าคุณไม่โชค ถ้าเราไม่โชคดีจริงๆนะ ยังไงก็ไม่รอดนะฮะ ทีเนี้ย <laughs> ผมรู้ละ ว่าตัวนี้เป็นอะไรเสียเนาะ เราก็ต้องมา ผมว่าน่าจะเป็นเมนบอร์ดแหละนะฮะ อาจจะช็อตแล้วแหละ เพราะว่า เอ่อ ก็ใส่แบบผิดขั้วซะขนาดนี้นะครับ น่าจะมีกลิ่นกลิ่นไม่ไหม้ด้วยนะฮะ แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมลองดูก่อน ก็ผมก็ ทำเท่าที่ทำได้นะ นะครับ ก็คือ ก็ฝากเตือนแค่นั้นเองนะฮะก็สำหรับใครที่จะลองเปลี่ยนแบตลำโพง Diy หรือลำโพงอะไรก็ช่างลำโพงไม่ว่าจะเปลี่ยนแบตอะไรก็ช่างไงสังเกตขั้วเนาะเพราะว่าบางทีบางโรงงานบางบางล็อตบางอะไรเงี้ยมันอาจจะมาไม่เหมือนกันนะแบตบางรุ่นบางชนิดอะไรเงี้ยนะครับถ้าไม่ดูขั้วนะงานเข้าเลยอย่างตัวเนี้ยแน่นอนเลยชัวร์แต่เดี๋ยวผมลองแกะดูก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมมาสรุปอีกทีนึงเนาะว่าได้ไม่ได้แต่ผมว่าเปอร์เซ็นต์น้อยเพราะว่าเอ่อถ้าไฟมันเข้าผิดขั้วเนี่ยมันก็จะย้อน พวกเอ่อ regulator พวกอะไรเงี้ยมันอาจจะพังได้แต่ถ้าโชคดีมีไดโอดกันก็จะรอดแต่ผมว่าไม่น่ามีนะตัวนี้เพราะว่าตอนนี้คือเครื่องมันเปิดไม่ติดละนะครับ น่าจะไม่รอดละแต่ว่าเดี๋ยวผมลองดูก่อนว่าจะพอซ่อมได้ไหมเนาะนะครับเดี๋ยวไงผมถ้าเป็นไปได้ผมอาจจะมาสรุปเนาะ โอเคครับผมนะฮะของลูกค้า AIWA นะครับที่ส่งมาให้ซ่อมเนาะนะฮะตัวนี้นะครับ ของลูกค้านะครับ เปลี่ยนแบตให้ด้วยเนาะอันนี้แบตที่ลูกค้าซื้อมาเอ้ยไม่ใช่อันนี้แบตเดิมเนาะ แล้วที่ลูกค้าซื้อมาให้ผมก็ใส่ใหม่ไปแล้วนะครับเนาะก็เห็นมันเป็นก้อนใหม่ผมก็ใส่ใหม่ให้ไปเลยนะครับเนาะเรียบร้อย ใช้งานได้ปกตินะครับ
Welcome to AIWA.
Welcome
Bluetooth mode.
โอเค Welcome to AIWA แล้ว
Bluetooth connected.
อ๋อ การชาร์จโอเค เนี่ยชาร์จแดงเนาะ นี่ชาร์จแดง ชาร์จแดงปกติแล้วแล้วก็ กระแสชาร์จ สองแอมป์โอเคอะนะครับมาตรฐานมาตรฐานมาตรฐานเรียบร้อยนะครับผมนะฮะก็ ยังไงก็ จะให้แอดมินส่งให้หรือว่าจะให้มารับหรือลูกค้าจะมารับที่หน้าร้านก็เอาที่ลูกค้าสะดวกนะครับผมนะฮะเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวลองเพลงสักนิดนึง ลองเปิดเพลงสักหน่อย
สักนิดหนึ่งขยับขยายสายจัง
โอเคครับผมเรียบร้อย ไอ้ว่า เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า ชาร์จแบบ ไฟวิ่งเหมือนไฟจะเข้านะแต่ไม่เข้านะ